ถ้าเป็นเรื่องดูดไขมันจะไม่เผลอนอกใจคุณหมอเอ้ที่ TheYoung Clinic อีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบสนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การดูดไขมันจากที่อื่นแล้วไม่ลดไม่ปังให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นต้องต้องเกริ่นก่อนว่าเบสเคยดูดไขมันกับคุณหมอเอเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ แล้วผลลัพธ์ก็คือเลิศมากดีมาก คือดูดที่แขนหน้าท้องน้อยแล้วก็ตรงน่องไปก็คือโอเคหมดทุกอย่าง แต่ทีนี้พอผ่านมาสักประมาณ หกเจ็ด ปีเงี้ยเราแบบทานเยอะเราอยากลดส่วนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้เราก็หาข้อมูล เราก็เลยเผลอไป ติดต่ออีกคลินิกนึง ตรงนั้นโปรโมชั่นมันดึงดูด เราก็เลยโอเคเราไปทำที่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ ปรากฏว่าพอไปทำแล้วอ่ะด้วยอุปกรณ์ของเขาอ่ะมันไม่ได้แบบมีนวัตกรรมตัวใหม่เหมือนกับที่เดอะยัง มันทำให้แบบเราดูดออกมาแล้วผลลัพธ์มันมันไม่ได้เลย คือผิวก็ย้อยแบบคล้อยไปเลย แล้วก็หุ่นก็คือไม่ลดเลย สุดท้ายก็เลยต้องกลับมาหาคุณหมอเอ <laughs> ให้คุณหมอเอแก้ให้อีก และครั้งนี้ก็คือผลลัพธ์ก็คือเลิศมาก เพราะว่าจาก สิบ ปีที่แล้วคุณหมอเอมี Vaser ตัวเดียวใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันคุณหมอเอมีแบบตัว bodytite ตัว body jet เข้ามาช่วย ซึ่งเบสอะได้ใช้ตัว bodytite ไปด้วยทำให้แบบจุดที่เราดูดไปก็คือผิวกระชับขึ้นจากคนที่ไม่เคยแบบกล้าใส่เสื้อผ้าที่มันรัดรูปทำให้เรามั่นใจมากขึ้นกล้าใส่เสื้อผ้าพอดีตัวมากขึ้นค่ะ ค่ะเบสอยากจะฝากให้สำหรับทุกคนที่กำลังหาข้อมูลในการดูดไขมันนะคะ อย่าเห็นแก่โปรโมชั่นและของถูกเหมือนที่เบสเคยเจอมา อยากให้ศึกษาถึงนวัตกรรมที่ทางคลินิกใช้รวมถึงประสบการณ์และฝีมือของแพทย์เพราะสองอย่างนี้จะทำให้ผลลัพธ์ที่คุณได้อะออกมาสวยงาม แต่สำหรับเบสเบสแนะนำและก็มั่นใจที่ TheYoung Clinic ที่เดียวเท่านั้นค่ะ